สวัสดีค่ะ มาเบิ่งผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องอุ้มบุญค่ะ ก็เป็นเสื้อ free size ค่ะ คุณแม่ เอฟ ซี เฮ็ดมาให้พ่อได้เป็นค่าอาหารให้น้อง เป็นผ้าถุงได้มัดมีก็มีค่ะ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ทางเบอร์พ่ออูด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด เก้า สอง เพจก็มีค่ะ เป็นเพจขายของผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องอุ้มบุญก็ทักเข้าไปเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็ขอบคุณสำหรับของฝากค่ะมื้อนี้พี่ปีใหม่ได้เอาของมาฝาก มีคุณแม่ เอฟ ซี ส่งมาให้คุณแม่วาสนาก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะมื้อนี้พี่ปีใหม่ได้เอามาฝาก หลายอย่างอยู่นี่ ปาดแล้วเรียบร้อย เป็นเมลอน เมลอนมีสองสองอย่าง สีเหลืองกับสีเขียว เอาให้พ่อเสมเอาไปป้อนให้แน่นี่น้องอุ้มบุญกับพี่ปีใหม่
พ่ออูดไปหาปลาบ่
พ่ออุ่นไปหาปลามื้อนี้
โอ้
อุ่น
หาทั้งปลาหาทั้งเห็ดพออุดมา
<laughs> เอาสุอยางสุแนวมึง
เอาจ้าก่อนจ้าก่อนกับคุณแม่ก่อนจ้าก่อน
น้องอุ้มบุญ เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เอาขอบคุณค่าก่อนเร็วขอบคุณแม่ที่
กินท่านก็บ่กินท่านบ่โอ้พี่ปีใหม่
เดี๋ยว
พี่ปีใหม่ญาติกินหมดบ่ได้กินดอก <laughs> เบิ่งเบิ่งเออเอามาให้แล้วก็นำมากินพร้อม
โอ้ย เดี๋ยว กินน้ำกันกินน้ำกันเดี๋ยว
ไม่นอนลงไม่นอนลง
เอาลงเอาลง
นอนนอนอุ้ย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 
เอาลง
<laughs>
เออจะคอยบ่บังน้องโอ้ย
อ่ะกินน้ำกันกินน้ำกันเอ้ยรู้สึกว่าพี่อยากแห้งกว่าน้อง
ของเสียบครับหอมน้ำโอ้ยหลุดมือครับ
แซ่บแล้ว ปุ่นอุ้มบุญเครียดแล้วปุ่นอุ้มบุญเครียดแล้วโอ้ยเจ้าของบ้านเครียด
โอ้ย
<laughs> เล่นหนี
เอา
งวกหนีเลย พี่ปีใหม่ญาติกินหมด <laughs>
ไม่ละ
เฮ้ยเฮ้ยเอาผู้ใดเก่งก็ได้กินหลาย ผู้ใดบ่เก่งก็บ่ได้กินหลาย เอาน้ำเลยน้ำเลยน้ำเลย เออพุ่นพุ่นพุ่น
เอา
<laughs> เอา
เอา
เอาโอ้ย
เอา
โอ้ยโอ้ยกินได้ได้กินบ่น้อเบิ่งเบิ่งเบิ่งค่ะ
มึงมึงว่าจะเอากิน
เอ้ยแซ่บแห้งลูกสาวหนึ่ง
มึง
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอา
แซ่บแห้งแซ่บแห้ง้
โอ ยจังที่แหละครับเด็กหน่อย
เด็กหน่อย
เห็นกัน
เห็นกันกินน่ะก็อยากจังสิแล้วกินญาติกันกินจังแซ่บเพิ่นว่าไปแล้วเอาเอาพอเสียมพอเสียมไปแล้วอุ้มบุญหางสี่เลยอ่านมาหยัง <laughs> ฮะเอาอยู่คนละมุมแล้วค่ะ เอ้ยสาวปีใหม่ดอกไม้คือเลือดแท้
เลิศจ้า
เอิ้นโดนเทียค่ะได้มาพอน้องอุ้มบุญก็หายดีแล้วล่ะค่ะ เบิ่งค่ะทักทายกัน แซ่บหลายเด้เมล่อน ก็ขอบคุณคุณแม่วาสนาค่ะ ที่ได้ฝากมาให้กับน้องๆ เฮ้ยเฮ้ยเหลืออยู่เหลืออยู่ โอ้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 งวกยังจะงวกมาแห้งแท้
แม่ค้าย่าน
<laughs>
ปีใหม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ถอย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 
อุ้มบุญมื้อนั้นอุ้มบุญเล่นอ่างเนาะ บ่อยู่ เล่นไปเล่นมาสิแล่นหนี
มามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
บ่มีหมู่แล้วว่ะ
บ่มีหมู่ เล่นไปเล่นมาแล่นหนีเลย
กินหญ้าเลย
เอ้า
ในตรงป้ายมีอีกครับ
โอ้ย มีเสบียงตุนเสบียงมาหลาย
กินมาเยอะค่ะ บ่ได้ดอกสาวเฮากินเก่ง
เฮ้ยเฮ้ย พี่ปีใหม่คือหย่ำเร็วแท้ ฮะ
โคเละโคเละ
อุ้มบุญอุ้มบุญอุ้มบุญคือจัง
ยำโคเละโคเละแหละคืนเลยครับ
อุ้มบุญคือค่อยๆนิ่มๆไปพี่ปีใหม่คือหย่ำเอาหย่ำเอาเบิ่งมือหน่อยกับฟ้าวคั่ว
โอ้ยโอ้ย้
โอ ย
ไม่หลุดมือ โอ้ย
จักได้หย่ำบ่บู
เขียวดีๆเขียวดีๆล่ะโอ้ย เขียวซ่าๆขึ้นน้องนี่ไหม
ฟ้าวแห้งย่านอุ้มบุญได้กินน้ำ
มันจะคอยย่ำทายครับทายไง
เบิ่งพุ่นน่ะเบิ่งเขากินเนี่ยเป็นหยังถ้าเขากินแบบกุลสตรีอันนั้นจักอีหยัง ญาติเอา เออ
อุ้ยเพื่อนน้องรถมือเลย หมื่น
พี่ปีบอกอุ้มบุญมาโพด
ไอ้ต้อง
เบิ่ง
ตอนนี้ต้อง
สาวอุ้มบุญเขาก็นิ่มๆอันเจ้านั่นก็คั่วเอาคั่วเอา
ปีใหม่ต้องไปแข่งกินครับปีใหม่ต้องไปแข่งกินแข่งกัน
<laughs>
ปะทะ
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งน้องเขากินแบบนิ่มๆ
หาคู่เปรียบ หาคู่กินแข่งกันกับปีใหม่ อ๋อ
สาวขาเลาะก็ต้องเจอผู้บ่าวบัวบานมื้อเช้านี่เว้ย
อุ้ยคุณอ่ะข้าวแห้งหลายจนปอนบ่เข้าปากเจ้าของอ่ะ
ปล่อยน้ำกันแม่นเข้ากันดีปะเนี่ย เอ้ยเจ้าของคนจนเมื่อย
อ่ะบ่เลี้ยวบ่เบบ่เลี้ยวบ่เลี้ยวบ่เลี้ยว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วพ่อสิม
บ่เลี้ยวบ่เสียอีก
โอ้ยพุ่นพุ่นพุ่นผู้สาวเครียดแล้วคือหมดไว้แท้สิว่า เฮ้ยเฮ้ยเครียดแล้ว
เดี๋ยวกินเป็น กินเป็นช่วงเป็นช่วงครับ
เอาไว้เอาไว้กินอีกช่วงหนึ่งยามแลงแม่นบ่
ครับ อาหารคู่น้ำร้อน
อาอาหารเสริมหวานหวาน กินหมดมือบ่ได้ดอกละพุ่นหญ้าพุ่นจังกินได้หมดมือ อันนี้ถือว่าเป็นอาหารเสริมเล็กๆน้อยๆ เอ้ย ถามเบิ่งพี่ปีใหม่มื้อวานเล่นน้ำม่วนบ่ ได้เล่นน้ำบ่
หมู่บ้านบ่ได้เล่นค่ะเล่นแต่แม่ตาย
อุ้มบุญก็มื้อวานก็ได้เล่นแล้วหน่อยหนึ่งเพราะว่าฝนสาดเข้ามาได้ ลมแห้งนั่นนั่น สิไปจั่งใด โอ้ยเนาะมึง มึง โอ้ยโอ้ย
ตั้งแต่หายป่วยนี่เปลี่ยนเปลี่ยนเนาะ
อืม แต่เช้าป่วยมานี่รู้สึกว่าห้าวแห้ง
ฟ้าออก มันออก
เอาเฮ็ดบ่ดีเฮ็ดโปกบ่
โอ้เฮ็ดโกกบ่ฮู้เฮ็ดผี
เฮ้ย เล่นกับพี่ปีใหม่ ไปจั่งใดพ่อเสม
ครับผม
ซุมื้อนี้ไปทางใด
มือก็
ได้ไปหาปูหาปลาบ่
ไปครับพ่ออูดนี่ครับไปกับลูกอูดนี่แหละ <laughs> ก็บุญนี่แหละครับ <laughs> หมู่บ้านกับพ่อเลี้ยวคาบอยู่ครับ
เอามาเฮ็ดจั่งใดกินต้มใส่น้ำหลายๆติ
ต้มครับ ใส่น้ำหลายๆเพราะว่า เนี้ยนี่ตกว่าอันบ่หวานเท่าไอ้พ่ออูดครับพ่ออูดพ่อบุญนี่ว่านเนี้ยหมานกว่ากันครับ
เออ วันเหมหมันกว่ากัน
คือกันครับอันเป็นคนกับคนคือกันกับคนใหญ่กับเด็กหน่อยว่านนี่แหละครับ
เออ
แหหน่อยครับพ่อบุญแหบอกยางใหญ่ก็กันครับเอาเปรียบกันครับก็เลยได้น้อยก็ครับ
แหหน่อย เออก็เลยก็เลยได้น้อยกว่าเขาแม่นบ่
ครับครับก็เลยได้ปันน้ำพ่อบุญปันให้ครับ
อืม อืม
กะบ่กะบ่ทำท่าว่าโอ้ยพ่ออูดปลาออกจากอันย่างแล้วกะบ่ว่าแน่เนาะ
มื้อวานมื้อวานไปหาปลากลับมาก็ฝนก็อย่างแรง เพิ่นว่าเพิ่นว่านำทางเป็นทะเลติ
ว่าพ่ออูดไปตึกแหแต่ก่อนนั่นได้บอกย่างหลายครับผ้า เอาถังน้ำแข็งไปเลยครับ
มันแถลงอย่าถังน้ำแข็งนะ
อัดน้ำแข็งไปว่ายังคักเลยครับโอ้ยเพราะว่านี่คักแต่เด้ผมก็ห่าวไปน้ำละครับ ไปแล้วว่าโอ้สั่งพอดีเพิ่นลามมีสั่งครับมีตั้งมาลามไปอยู่นั่นกวนน้ำก่อนครับฝาเลยตื่นนะครับ
โอ้มีสร้างนำ ปลาเลยตื่น
ครับเลยได้บ่หลาย กำลังถือช่วงแรกกับฝนมาพอดีกลับบ้าน
เพิ่นยามเด้ไปเทื่อหลังเพิ่นก็เลยเอาถังน้ำแข็งไปพร้อมบัดเทื่อนี้เอาถังน้ำแข็งไปบ่ได้ปลา
ได้แต่น้ำแข็งกลับขึ้น
ได้เอาถังน้ำแข็งมาคืน
น้ำแข็งเต็มถังอยู่
เอ้ย เบาอุ้มบุญกับปีใหม่ไปนำเท้าอุ้มบุญกับปีใหม่ไปนี่ได้แต่ตัวใหญ่แล้วนี่
อ้าว
หันหัน
ว่าบ่ได้ปลาว่าเจ้ามาเพิ่นเลี้ยงอยู่นั่นว่าเจ้ามาเข้าบ้านนำแหละครับที่สามที่มาเข้าบ้านครับพ่ออูด มาเพิ่นปลูกไว้อยู่นั่น
เฮ้ยเฮ้ย สิไปจังใดนั่นฮะ
มาตัวไหนมัน
เล่นกับพี่ปีใหม่วะ
มาสามตัว
ตัวนั้น
เอาไปมัด
หมอเฮาไปหาเห็ดมาตัวเดียวกัน
เบิ่ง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 
กั้นหางคุณกั้นหางคุณหาง
ขาดหมดละหาง เอาเออ เอา เฮ้ย เบิ่งเบิ่งบ่ได้ถูกันโดนล่ะ เอ้ย เอา
ไปต่างจากบ้านไปเนาะ
มื้อนี้มีความสุขค่ะ พี่ปีใหม่ได้มาหาโดนแล้วบ่ได้พ้อกัน ก็ขอบคุณโครงการโคจาณจักรค่ะ ที่ให้น้องๆได้มีบ้านอยู่ ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ก็ที่ลืมบ่ได้ก็คือแฟนคลับสุผู้สุคนล่ะค่ะมื้อนี้ขอบคุณสำหรับของฝากค่ะ ได้เมล่อนมาจากพี่ปีใหม่ คุณแม่วาสนาได้ฝากมาให้กับบ้านน้องอุ้มบุญ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ